เฮ้ยโยสวัสดีครับ พบกับผมนะครับที่ช่อง Mr. บูมโอ้ย พูดกี่รอบก็ไม่ชินช่องนี้ อ้าวเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ Xpander Cross เป็นตัวสีส้มหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ เพราะว่ามันผลิตมาน้อยนะ มันเป็นสีหายากเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปชมรถตัวจริงนะ แล้วก็รีวิวให้ลูกค้าเนี่ยได้ดูกันเลยอ่ะไปเดี๋ยวพาเดินไปดู นี่แหละครับ Xpander Cross เดี๋ยวบอกราคาก่อนราคาตัวนี้ 939,000 บาทนะครับ สีขาวเนี่ยก็บวกเพิ่ม 10,000 บาท ตัวนี้เป็นสีส้มอ่ะนี่เห็นไหมตัวจริงสวยไหม สวยมากนะ แล้วยิ่งตัวนี้เคลือบแก้วแล้วด้วยเนี่ยโอ้โหเงาสวยมาก โดนแดดนี่สว่างจ้าแวบแวบแวบเลย ถามว่ามันเปลี่ยนไปจากตัวเดิมยังไงก็ดูไม่ออกเหมือนกัน <laughs> เพราะมันเหมือนตัวเดิม <laughs> หน้าข้างหน้าก็จะเหมือนตัวเดิมเป๊ะๆ อันนี้ผมไม่ได้เล่นมุกคือเรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวให้ชมด้านหน้า มีสเกิร์ตนะ เป็นสเกิร์ตของยี่ห้อ Extreme นะครับลวดลายก็จะประมาณนี้ สเกิร์ตสีเดียวกับตัวรถนะ ไม่ว่าลูกค้าจะ เลือกรถสีอะไรนะ ชุดสเกิร์ตของเราเราทำสั่งทำเป็นพิเศษก็คือสั่งทำให้เหมือนตามสีรถเลยนะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีไฟ daylight สองข้างนะ เวลารถสตาร์ทเนี่ยก็คือมันก็จะเปิดสวยงาม คอนเซปต์เดิมตัว Cross ต่างกับตัว GT ก็คือตัวจะมีคิ้วล้อ นี่คิ้วล้อเป็นสีดำด้านอย่างนี้นะ แล้วก็ จะมีราวหลังคาด้านบนนะครับ ด้านข้างก็จะมี คิ้วกันสาดอย่างดีนะ เป็นเกรดพรีเมียมอย่างดีเลยนี่ เหมือนเดิมแล้วก็จะมีข้อมือลาย Kevlar นะ เพราะว่ามันสวยนะครับ แล้วก็ งานของเราเนี่ยก็คือ ดีลกับซัพพลายเออร์ที่เกรดดีมากๆนะ ไม่หลุดไม่อะไรนะครับผมอายุการใช้งานยืนยาว ด้านข้างไม่มีชุดแต่งครับ ด้านข้างจะเป็นทรงของมันเลย ผมว่ามันก็เข้ากับตัวรถอยู่แล้วนะ เราไม่ต้องไปทำอะไรกับด้านข้างเลยนะ เป็นเดิมๆเป็น standard ของมันนะ ก็จะเป็น ประมาณนี้มันสวยแล้วอะครับผมเดี๋ยวไปดูสเกิร์ตด้านหลังกันสเกิร์ตด้านหลังจะเป็นประมาณนี้เหมือนเดิม สีเดียวกับตัวรถ มีสีแดงสีดำแซมมานิดๆเพื่อให้มันสวยงามนะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะ โครเมียมเงาเงาสวยอะ่ะ มีเซ็นเซอร์คันนี้ 2 จุดนะครับ เอามาเดี๋ยวท่านี้เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะว่ามันเป็นยังไงนะ เอาเริ่มเปิดมาก็จะเห็น scuff plate นะ ตัวนี้เป็น scuff plate แบบมีไฟนะ ก็เพิ่มความสวยงามนะ ลูกค้าที่ใช้รถเวลาเปิดประตูเข้ามาเนี่ย โอ้ สวย รถเราสวยเราก็อยากขับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นโฟมแบบ 3D นะ เป็นสีนี้เลย แต่จริงๆแล้วมีหลายสีนะลูกค้าส่วนใหญ่เลือกสีนี้ เพราะว่าสีนี้มันเป็นสีโทนมืดๆนะครับ มองเข้าไปแล้วมันสบายตานะ มันก็เข้ากับตัวรถนะนี่ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันนุ่มเท้านะครับผมเวลาขับอะไรอย่างนี้เราวางเท้าไปมันนุ่ม ทีนี้เรามาดูข้างในกันบ้าง ข้างในเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นตัวเกียร์ CVT แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะ ภายนอกอาจจะไม่เปลี่ยนแต่ภายในเปลี่ยนนะครับผม แล้วก็คอนโซลหน้ามันก็จะเป็นคอนโซลหนังอย่างดีนะ นิ่มแล้วก็ดูหรูนะครับผม พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย 3 ก้าน แบบนี้เป็นแบบใหม่นะ ก็สวยงามนะ ถือว่าก็โอเค ข้างหลังกว้างนะครับผม เป็นรถ 7 ที่นั่งที่กว้างแล้วก็ทัศนวิสัยดีมากนะ นี่คืออีกสิ่งหนึ่งสำคัญที่ลูกค้าเลือกซื้อ Xpander นะครับ เราเข้ามาอยู่ภายในรถกันแล้วนะ จะเห็นได้ว่านี่กว้างขวางนะ แล้วก็อันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือภายในเนี่ย ผมเปลี่ยนจอจากตัวเดิมนะ เป็นจอ Android ตัวนี้ แล้วที่พิเศษพรีเมียมมากไปกว่านั้น ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มซื้อเพิ่มเป็น จอ Android RAM 6 นะ คือค่อนข้างเร็วเร็วมากนะครับผม แล้วที่สำคัญนะมันมีโหมดกล้อง 360 ด้วยนะ คือเรียกว่าอัปเกรดฟังก์ชันแบบครบ สวยใช้งานได้จริง เพิ่มความปลอดภัยได้นะครับผม เร็วกว่า iPhone อีก เร็วมากเร็วมาก เข้าอะไรก็เร็วดูครับ มาทันทีเลยนะ เรามีซัพพลายเออร์ที่ดูแลลูกค้าอย่างดีนะครับ แล้วก็มีมาตรฐานนะ แล้วที่สำคัญมี warranty ด้วย มีรับประกันด้วย 1 ปีเชียวนะ โอ้โห ใครได้ไปคุ้ม เป็นยังไงบ้างครับ สวยถูกใจเพื่อนๆไหม สำหรับตัว Xpander Cross ตัวนี้นะ แล้วก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าสีส้มเนี่ยเป็นสี limited ที่มีเฉพาะ Xpander Cross และยังผลิตไม่เยอะนะ และสีนี้ก็เป็นสีที่ดูแลง่ายนะครับผมสวยในเรื่องของลูกค้าที่มีครอบครัวนะ สมาชิกเยอะๆ เป็นครอบครัว รถคันนี้เป็นรถ7ที่นั่งที่ค่อนข้างตอบโจทย์ มันนั่งกว้างนั่งสบายนะครับ เด็กก็นั่งได้ผู้ใหญ่ก็นั่งสบายนะครับผม และยิ่งช่วงนี้นะครับเป็นช่วงฤดูฝนด้วย รถคันนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะ น้ำท่วมก็วิ่งสบาย และสำหรับโปรโมชั่นนะพิเศษจริงๆ เดือนนี้นะ ออกรถเพียงแค่ 39,000 บาทเท่านั้นนะครับ น้อยมากๆนะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็จะได้ของแถมอย่างมีชุดสเกิร์ตนะครับมีจอ Android นะก็ค่อนข้างที่จะครบนะที่ผมตกแต่งให้อย่างนี้นะครับผมถ้าหากใครสนใจนะครับติดต่อผมมาได้หรือว่าสามารถมาทดลองขับที่โชว์รูมมิตซูบิชิที่สาขาพระนครตรงสายไหมนะครับ ทักผมมาได้เลยเดี๋ยวผมปัก location ไปให้นะครับผมเพราะว่าที่ของเราเนี่ยมียอดขาย Xpander เนี่ยเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะครับผมถ้าหากลูกค้าเนี่ยอยากจะมาดู Xpander แต่งมันมีแต่งหลากหลายสไตล์เลยอาจจะเป็น แนวทางให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะก็สามารถมาดูได้นะครับผมออกรถกับผมผมดูแลให้ตั้งแต่จัดไฟแนนซ์นะครับผมจนกระทั่ง บริการหลังการขายเนี่ยคือผมก็ไม่ได้ทอดทิ้งลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ย ไว้วางใจมาออกรถกับผมได้นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยผมจะรีวิวรถรุ่นอะไรเนี่ยก็ต้องติดตามที่ช่องของผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมนะจะได้ไม่พลาดทุกการรีวิวของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ